สวัสดีฮะพบกับยาสกาเล็ตวายกันอีกครั้งนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Overwatch กันอีกเนาะและวันนี้นะคุณผู้ชมยะจะมาเอาใจสายที่ชอบซุ่มยิงนะนั่นก็คือตัว Widowmaker นี่แหละ เห็นมีคนขอมาเยอะมากว่าอยากให้เล่นตัว Widowmaker เนาะทั้งที่ยะเนี่ยเล่นตัวนี้ไม่ค่อยถนัดเลยนะคุณผู้ชมไอตัวที่มันต้องใช้แบบความแม่นสูงเนี่ยยะไม่ถนัดเลยแต่ว่าคุณผู้ชมขอมาเยอะก็จะเล่นให้ดูเนาะมาโชว์ความเกรียนกันแบบเต็มที่ใน part นี้ละกันโอเคฮะไปกันเลย let's go
Okay.
มาคุณผู้ชมในด่านไอคอนวาดเนาะอะ มาลองดูกันว่า Widowmaker จะเป็นยังไงบ้าง เล่นเลยจ้ะฝ่ายทองแท็กไม่สนใจจ้ะ เห็นไหมนะตอนนั้นนะคุณผู้ชมว่า Widowmaker นี่ก็แบบบุกได้เหมือนกันนะตรงๆถ้ายิงแม่นๆเนี่ย อะมีคนทักมาอีกแล้วเดี๋ยวต่อไปก่อนเนาะ ทีมเราเหมือนจะเลือกแท้งมาเป็นรถฮอกเนาะคุณผู้ชมแต่ด่านเนี้ยบุกเข้ายากเอาตรงๆไฟแอคแท็กนี่บุกเข้าโคตรยากเลยนะ เพราะมันมีทางเข้าเพียงทางเดียวใช่ไหมบุกโคตรยากเลยอะเอาตรงๆนะถ้าแบบดันไม่ได้นี่คือตายอะ ตรงๆเลยนะ ทีมเราก็ เลือกนี้มาด้วย Tracer มาด้วยเนาะ เอามาดูกันว่าจะยิงแม่นไหมเนาะแต่เอาจริงๆแล้วด่านนี้ยากนะสำหรับยะคือยะว่าคิดว่ามันยากอะ ยะจะออกไปทางขวาแล้วกันเนาะ ออกไปทางขวาดีกว่า น่าจะดีกว่าแล้วขึ้นด้านบนก่อน เพราะว่าทางขวามันจะแบบมีที่เล็งอยู่ข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเราเจออะไรนะเจอฟาร่าเราก็สวยเหมือนกันนะตรงๆฟาร่าอะไรพวกเนี้ย ฟาร่านี่มันบินมายิงเราได้ง่ายๆอ่ะเรายิงไม่ค่อยจะแม่นด้วยสิ เอามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ปะ มีแท้ง2ตัวนะดีว่าแล้วก็รถฮอกเนาะ ตัวใหม่นี่เขาไม่ค่อยนิยมกันเลยคุณผู้ชมยาว่าในตัวโอริสะ ยังเล่นยากอยู่สำหรับตอนนี้อ่ะมันต้องมีการปรับบ้างแหละ ปะ เดิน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  ปึ้ง วิ มาอีหอย ยังไง วิ เมาส์สั่นมากเมาส์สั่นมาก วิ เมาส์สั่นมากคุณผู้ชม นางฮันโซมันรอดไปได้ว่ะ ไม่น่าเชื่อ มา เกาะยิงไม่ทะลุเลยอ่ะเอ้ย
I can see I'll have my work cut out.
เดี๋ยว ฮันโซเรามันโดนยิงไปแล้วแต่มันไม่ตายคุณผู้ชมมันมีเมอร์ซี่อยู่ อุ้ยโดนเลย มันมีกระสุนกระจายอะฮันโซได้เปรียบเรานะคุณผู้ชมนิดนึง มันมีหลายแบบกระสุนมันอะทั้งแอบดูทั้งอะไรหลายอย่าง ปานี้ไปก่อนไหม ไหนมา เกาะมันโอ้โหแบบอึดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว และ ยังไง ยังไง ขึ้น ใส่หูฟังกลับได้แล้วคุณผู้ชมยะ ตาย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 เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เออ มา มา หอยลายหอยลาย
Let's take the point.
ขึ้นบนนี้เลย
Sterben nicht.
เปิดนี้เลยแหละ
Can hide.
มาดิ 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 โอ้ตายตายตายป้อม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  โอเค
Enemy
เออ
N'est-ce pas? Your support?
ยังไงยังไงลูกทีมเรา โอ้ยเกาะนางไลฮาร์ด นางไลฮาร์ดโอ้ยนางไลฮาร์ดบ้า เออนั่นแหละมา
La
เดี๋ยวโอ้โหมุมนี้ต่ำมากเลยโอ้โห7 ตัว7 ตัว ปาต่อทางไหนนะลูก ไม่ค่อยชินด่านนี้ด้วย <laughs> เกลียด กันติดโอเค เดี๋ยวเขาเปลี่ยนหูฟังก่อนโอ้ยสลับด้านกันมั่วนะคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงอะ มา น้องเมอร์ซี่ ขึ้นบนดีกว่าขึ้นบนดีกว่าปลอดภัย โอ้โหมันหล่นอีกแล้ว ไหน เดี๋ยว ขึ้นมาขึ้นมาโผล่ขึ้นมา โผล่หัวออกมา มืออุ้ย โคตรแม่นคุณผู้ชม โหยยักษ์ก็รู้นะว่ามันจะโผล่มาทางเนี้ย ดูดิ อย่างว่าคุณผู้ชมมุมสูงมันจะได้เปรียบกว่าใช่ไหมล่ะถ้าเป็นวิดีโอเอ้ยถ้าเป็นสายแบบ sniper อะถูกปะ ไม่เป็นไรเนาะเอาใหม่ ต่างๆอยู่ต่างๆอยู่ เราขึ้นที่สูงก่อนนะอันดับแรก
Sterben nicht.
โอเค ไม่เห็น sniper ด้านบนน่ะ ไม่ใช่ sniper สิ โอ้ยตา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 ย จะตายแล้ว ดีมาก ปึ้งปึ้งวิ
Ça pique,
หนีละฮะทางเมอร์ซี่
n'est-ce pas? Heroes never die.
เออไปไหนไปไหน
No one can hide from my sight.
ขึ้นเลย
Enemy turret ahead.
โอ้ยมีป้อมบนนี้ด้วยเหรอ อุ้ยกำ
Enemy turret.
ยิงป้อมก่อนโอ้ย โอ้ยตาย อย่างไรเราก็ทำลายป้อมได้นะคุณผู้ชมไม่งั้นเพื่อนเราน่าจะหนักอยู่ ปาต่อดูทีมสิ โอ้ยมันน่ะ เสียงปืนของ Widowmaker นี่ดังมากเลยนะคุณผู้ชมคือยิงนี่คือได้ยินถึงแบบ ประตูน้ำมาพูดเลย ไหนมา โผล่หัวระวังนะลูก คิดว่าอยู่ข้างบนแล้วปลอดภัยเหรอ
Helden sterben nicht.
อุ้ย ยังไง ยังไงฮะยังไงอีหอย มาดิ ข้างหลังแล้ว ปึ้ง ปึ้งไปดิ ปึ้งไปดิ sniper เจ๋งสุดนะคุณผู้ชม ตายตาย นั่นแหละ ยิงไป รัวรัวรัวเมอร์ซี่ เมอร์ซี่เนี่ยโอ้โหมันพิวมากเลยอะ ไม่รู้พิวมาจากไหนคุณผู้ชม ยิงทะลุเข้าไปในรูเลย มา พังประตูสิหนู เร็วๆนั่งรถที่ชักช้ามากเลยนะ ทำเราเสียเวลา เฮ้ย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 ลบไป The Matrix มา มันไหมล่ะคุณผู้ชมเอ๋ย สนองนิดไหม อุ้ย ศึกดวล ศึกดวล อีหอยใกล้ตายแล้ว โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์ยิงโดนแต่มันไม่ตายคุณผู้ชม นี่ขึ้นบนนี้เลยจ้ะ ไหนมา เมอร์ซี่นี่โหยตามฮิวตลอดเลย ขอชาร์จเต็มก่อน
No one can hide from my sight.
มาโผล่หัวออกมา โผล่หัวแกออกมา มา โอ้ยมันมีเกาะมีอะไรสัตว์เซเลยอะตรงนั้นน่ะไม่รู้จะเข้ายังไงแล้วเนี่ย ต้องทำลายคุณผู้ชมไม่งั้นไม่ไหว
Oh.
เออ ทุบอีกแล้ว เออ เออ อุ๊ยนางเมอร์ซี่ ไม่ค่อยมีใครฆ่าเมอร์ซี่นะคุณผู้ชม สังเกตดูสิ ตาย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  เสียงรองเท้าเมอร์ซี่นี่กรุบกรับกรุบกรับมากเลย19ตัวละ โอ้ยตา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 ย โอ้ยฉัน โอ้ยหล่นมาทำไมเนี่ย หล่นมาให้โดนยิงนะคุณผู้ชม ตาย ดูสิเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นจุดได้อยู่นะ เพราะว่ามันยิงไม่ค่อยได้อ่ะ
My gift to you.
เหลือเวลา 1 นาทีนะคุณผู้ชมถือว่ามันอยู่ ก็ได้อยู่แหละปะต้องบวกต้องบวก มา เมอร์ซี่มี ulti อยู่แล้ว
No one can hide from my
มา
Heroes never die.
มาอีหอยอีหอยหอยมา เหลือเวลา1 นาทีแล้วอ่ะ อุ้ย เก็บเลือดเก็บเลือด โอ้ย เพื่อนเราตายกันละนาวเลยคุณผู้ชม โอ้ยตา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 ยระเบิดมา หลบเร็ว หลบ ตาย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 
30 seconds remaining.
อุ้ยยังไงเนี่ย จะเข้ายังไง เออ ปึ้ง ปึ้ง โอ้ยมันแบบอึดกันมากเลยอ่ะ ขอเข้าก่อนขอเข้าก่อน
10 seconds.
มา มาเอาหัวกลับมา โอ้ยตาย เดี๋ยวดีว่าคุณผู้ชม ตายกันหมดเลยอ่ะ ถือว่าได้อยู่นะ20ตัวนี่ถือว่าเยอะอยู่ เฮ้ยแต่มันอยู่อ่ะแพ้แบบไม่น่าเกลียดเนาะเพราะว่าเราดันก็ถึงแบบจุดสุดยอดเหมือนกันเนี่ย ดันได้ไกลอยู่อีกฝ่ายหนึ่งคือแบบต่างๆกันมากเลยอ่ะ
Play of the game.
เฮ้ยอยากได้ play the game คุณพระ ไม่อยากจะเชื่อไม่คิดเลยนะเนี่ย ยังไงยังไงหนู เดี๋ยวดูซิ แค่ว่าฆ่าได้ 2-3 ตัวนั่นแหละ อีนางเนี้ยยืนนิ่งด้วยตอนนั้น <laughs> โคตรเกลียด ฮามากเลยอ่ะ ก็ถือว่าได้อยู่นะมาอีกสักรอบละกันอยากเป็นฝ่ายป้องกันมั่งอ่ะ มาคุณผู้ชมมา อยู่ในฝ่าย defense บ้างเลือกตัวเดิมเลย Widowmaker เนาะวันนี้แม่มาองค์ลงจ้ะ เมื่อกี้เจอศึกหนักเหมือนกันนะด่านเมื่อกี้ รอบที่แล้วอ่ะ มันหนักตรงที่ว่า ตัวมันเอา Bastion มากับไอ้อะไรนะโอริสะใช่ไหมแล้วโอริสะมันป้องกันให้ Bastion ได้คือ Bastion นี่เหมือนเป็นอมตะเลยอะแล้วยิ่ง Bastion นะถูกปรับให้แบบว่า heal ได้แล้วในขณะที่เดินได้นี่คือแบบสุดๆอะเอาตรงๆฆ่ายากมากแล้วก็เมอร์ซี่นี่ถือว่า ไม่มีใครสนใจอะรอบที่แล้วอะ มันชุบแบบชุบรัวๆมาดูกันรอบนี้จะเป็นยังไงเนาะ sniper 2ตัวเลยมียะแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นฮันโซเนาะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮงฮิวอะไรไม่ต้องมีมันใช่ไหม มา หาที่ประจำตำแหน่งก่อน อย่าว่าอยู่ตรงนี้ก็ดีนะไกลๆดีเนี่ย เนี่ยไกลดีไกลดี เพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีที่สูงๆใช่ไหมแถวเนี้ยดูก่อนไม่มีถ้าเป็นตรงเนี้ยจะมีไงแต่มีตรงเนี้ย ตรงนี้แหละ แล้วก็อย่างน้อยเราก็หลบตรงนี้ได้อะคุณผู้ชมตรงมุมนะเห็นปะแล้วก็หลบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเค มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงเนาะทีมเราบุกข้างหน้าเหรอลูก ทีมเราบุกข้างหน้าเหรอ โอเค มา ทักทายหน่อยสิ
Salut.
แพ้รัวๆไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมขอให้เราฆ่าได้เยอะแล้วก็เห็นทีมศักยภาพดีก็ไม่น่าโกรธเอาตรงๆนะถ้าแบบแพ้แบบน่าเกลียดก็ไม่หนุกอ่ะ เกมเราเล่นให้สนุกนะคุณผู้ชมชนะหรือแพ้ก็ค่อยว่ากันเนาะ ขอให้สนุกไว้ก่อนใช่ไหม โอเคใครมีทริคสำหรับตัว Widowmaker ก็แนะนำได้เลยนะคุณผู้ชม อุ้ย นางเกนจิมันจะมาวะ ข้างบนข้างบน มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย นั่นแหละมา ไหน มา ต้องจับตาดูให้ดีนะคุณผู้ชมเอ๋ย เดี๋ยววางมาข้างบนดีกว่านะ มันชอบมีตัวหลอย วิทีมเราบุกข้างหน้าเหรอลูก เดี๋ยวอยากได้ฮิวอ่ะขอเก็บเลือดแป๊บนึงนะลูก มา5-6อะไรเดี๋ยวคนก็เข้ามาแล้วไม่เป็นไรหรอก อีกฝ่ายหนึ่ง5คนนะคุณผู้ชม มา ไม่บุกกันเลย ได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงมาละเคนจิเฮ้ยเทเซอร์ นั่นแหละโอ้โห เต็มเบ้าหน้าไอเทเซอร์นี่ข้างให้นิดนึงนะคุณผู้ชมเลือดมันน้อย เฮ้ย โอ้โหโดนเลยเมื่อกี้ยิงไปอ่ะโดนสะท้อนกลับ แม่งเต็มเต็มหัวเลยอ่ะ ไม่เต็มเต็มหัวหรอกแต่มันแรงอ่ะ เอาใหม่คุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเกนจิจะสู้ได้ไหมป่ะ
Here I am.
เกนจิสู้ได้อยู่ ไม่ใช่เกนจิฮันโซโอ๊ยอีนี่ก็พูดสับสน ชีวิตเกิดมาสับสนเกนจิกับฮันโซ <laughs> ทั้งที่มันก็ไม่ได้มีรูปลักษณ์คล้ายๆกันนะแต่แบบชื่อมันเหมือนกันไงไม่รู้อะความรู้สึก อ่ะวางไว้ มา ตัวชอบหลอยนะระวังนะลูก มันมาละ มันเกนจิเนี่ย ไม่ค่อยบุกอะไรวะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีแท้งไงคุณผู้ชมไม่มีฮิวด้วย เลยบุกไม่ได้
Allez, montre-toi.
ถือว่าบุกยาก ยังไงยังไง ขึ้นบนเลยไหม โอ้ยตาย เพื่อนเราตายเลย เกนจิอยู่ไหนวะ หาเกนจิก่อน เสียงใครเดินไปหมดเลยคุณผู้ชม นี่ยังมองไม่เห็นใครเลยเนี่ย
Oh.
นั่นแหละมาอีหนู ปึ้ง ไม่โดนถอยก่อนถอยก่อน
No one can hide from my sight.
มา โอ้ยเทเซอร์นี่ฆ่ายากนะเนี่ย ยิงโดนนี่ก็บุญกลาหัวตรงๆต้องแบบ นะรอดูรอดูมันต้องโผล่ออกมาแหละสักวันหนึ่ง
Activating self-destruct sequence.
อุ้ยไม่โดน
All systems checked out.
โผล่หัวแกออกมา
Game on.
ระวังนะคุณผู้ชมมันจะแบบปุ้งปังปุ้งปัง ขอใส่กระสุนก่อน มา ต่อจ้ะ โอ้ยมันก็อยู่กันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาโผล่มาอีกสักรอบนึง มันไม่ค่อยบุกกันเลยคุณผู้ชมไม่มันเลยอะรอบนี้ เฮ้ยนางเทเซอร์โดน
60 seconds
อุ้ยกับตาย เทเซอร์เทเซอร์ เป็นไง เป็นไง เออ มา ยังไง ยังไงล่ะ ยังไง
Watch
โผล่หัวออกมา โผล่หัวออกมา ตกไปไหน หืม
Experience tranquility.
นี่จะมาฆ่าล้วงสาย support ฉันเหรอฮะ
30 seconds remaining.
เออ อีหอย อีหอย มาคุณผู้ชม มันวะ มันเริ่มบุกกันละ แต่มันช้าไป มันช้าไปสำหรับตอนนี้ ใครมาอีก ญาติเยอะใช่ไหมญาติเยอะใช่ไหม ขึ้น กำโอ้อีห่านี่ ไล่ตามกูเหรอ เออ
I'm fire.
มา เออ อีนี่ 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 นี่ก่อน ว่าแล้วต้องตาย
No one can hide from my sight.
ปึ้ง อย่าหลบสิ แน่จริงอย่าหลบ แน่จริงอย่าหลบ แน่จริงอย่าหลบ
Enemies of Talon will be eliminated.
โอ้โหแม่งอีหอยโอ้โห16ตัวแล้วไฟลุกด้วย ตายตายตายโดนมาสะท้อนนะคุณผู้ชม ดูทีมเราสิ โอ้มันจะยึดได้เหรอเร็วจัง อย่าให้มันยึดได้นะลูก กำลังเป็นไปได้สวยเลยเนี่ย
Soldier 76 reporting for duty.
ไม่งั้นจะนานนะคุณผู้ชมอย่าให้มันยึดได้ โอ้ตั้ง4ตัวเหรอตรงนั้น ไป ขึ้นได้ไหมเออ มา มา โอ้ยนางนี่มาจากไหนวะ อีห่าอ้อมมาทางหลังเหรออีเลว โอ้คุณผู้ชมมันขึ้นมาทางข้างหลัง ไม่ทันตั้งตัว ดูดิยิงฟรีเลยอ่ะกำลังมันเลยอ่ะตรงนี้ ดูทีมก่อนโอเคคุณผู้ชมชนะไป โอ้ถือว่าสนุกสนุกมากเมื่อกี้ยิงได้รัวๆนะตรงๆรัวมากเลยอ่ะ ถือว่าตอบโจทย์อ่ะพูดเลย เฮ้ยอีกแล้วคุณผู้ชม Play the game 2รอบ คุณพระคุณเจ้า
Helden sterben nicht.
คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด ตายตายโหยอลังการงานสร้างเวอร์วังกระมังรั่วที่สุดคุณผู้ชมเอ๋ย ถือว่าเจ๋งแจ๋วมาก เฮ้ย2รอบในแบบตั้งแต่อัดคลิปมายังไม่เคยแล้วคุณผู้ชมที่แบบได้เห็นเกม2รอบถูกปะ2เกมก็คือ2รอบเลยอ่ะ โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบยะแล้วถูกใจคลิปนี้นะกดแชร์ให้ด้วยแล้วคนที่มาใหม่ก็กด subscribe เนาะวิกำลังดีใจมากมายมหาศาลมากเลยไปแล้วแล้วเพื่อนๆถ้ามีคลิปอะไรสนุกๆเดี๋ยวจะมาลงให้เนาะไปแล้วบ๊ายบาย